โอ้ สี่สองศูนย์หนึ่งมาทำขบวน สองสามสามนะครับเนี่ย
ท่านผู้โดยสารทุกท่านมาที่ รถธรรมดาประจำ
อันตอมสี่สองศูนย์หนึ่ง เมื่อวานก็ทำขบวน
ที่สอง
สองสามสี่มาเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มาทำขบวนสองสามสามไปสุรินทร์ต่อนะครับผม
กรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ครับ มีความประสงค์เดินทางไปกับรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออก Samsen อยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนสองสามสามน่าจะเป็น ขบวนแรกที่ เข้ามาในคลิปเรานะ ไม่สิครับต้องบอกว่า ผมได้ถ่ายขบวนสองสามสามเป็นครั้งแรกนะ <laughs> วันนี้ไม่ได้สวนทางกับขบวนสองหนึ่งสองนะ ริ้วขบวนสองสามสามวันนี้พ่วงยาวเจ็ดคันนะครับผม